สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็อยู่กับหญิงแล้วก็ร้าน สิบเก้า โพธิ์สีทองอีกเช่นเคยเลย วันนี้หญิงจะพามาเจอกับรถยนต์เข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะคะ คันด้านหลังคันนี้เลยนะคะ ก็เป็น Isuzu Mu-X เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ขับเคลื่อน สี่ ล้อ ปี สองพันยี่สิบสอง เลยนั่นเองนะ แล้วคันนี้ก็เป็นตัวโฉมปัจจุบันเลยนะคะ รถใช้ไปเพียงแค่ประมาณหมื่นกิโลเท่านั้น คันนี้ต้องเรียกว่าเป็นรถสภาพป้ายแดงเลย เดี๋ยวเราไปดูรถพร้อมกับหญิงเลยนะคะ ว่ารถยนต์คันนี้จะมีแต่งอะไรมาบ้าง แล้วจะสวยน่าใช้ขนาดไหนกันค่ะ คันนี้นะคะเป็น Isuzu Mu-X เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ขับเคลื่อน สี่ ล้อปี สองพันยี่สิบสอง นั่นเอง คันนี้คือกริบมากคุณลูกค้า แล้วก็คันนี้นะคะมีชุดแต่งมาให้รอบคันเลย เป็นสเกิร์ตรอบคันนะคะ เป็นตัวของยี่ห้อ Freeform นะ นี่เลยค่ะ มีแบบหล่อๆมาทั้งคันเลยนะคะ คันนี้เนี่ยรถเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆ พอเข้ามาเสร็จเนี่ยก็ล้างสีดูดฝุ่นแล้วก็ตั้งได้เลยนะ เพราะว่าตัวรถอะเขามีความใหม่มีความสดอยู่แล้วนะคะ สเปคของตัวล้อของเราเนี่ยก็เป็นล้ออลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วนั่นเองนะ ก็คือเป็นสเปคเดิมจากของศูนย์ Isuzu เลยนั่นเอง ภายในเนี่ยต้องเรียกว่าช่วงลงช่วงล่างเนี่ยจริงๆอยากจะก้มลงไปถ่ายให้มากเลยนะคะ คือแบบหัวน็อตใส่กิ๊กมากคุณลูกค้าเห็นไหมคะ อันนี้คือให้ดูคร่าวๆก่อนนะ เพราะว่าหญิงอะ ก้มลงไปถ่ายใต้ท้องลึกๆไม่ถึงจริงๆนะคะ แต่ว่าถ้าใครอยากมาดูรถจริงว่าคันนี้จะใสขนาดไหนนะคะ ก็แวะมาดูที่ร้าน สิบเก้า โพธิ์สีทองได้เลยนะ คันนี้เป็นสีขาวยอดนิยม แล้วก็อย่างที่หญิงแจ้งว่ามีชุดแต่งมาให้รอบคันเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวชุดแต่งเช่นกันนะคะ ชุดแต่งเป็นของ Freeform แล้วก็มาพร้อมด้วยคิ้วกันศาสตร์ให้แล้วด้วยนะ มาพร้อมด้วยคิ้วกันศาสตร์ สี่ จุดเลยนะคะ สี่ ประตูเลย คิ้วล้อของเราเนี่ยก็เป็นคิ้วล้อสีดำแบบนี้เลยนะคะ เข้าชุดกันมากๆ เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกัน คันนี้เนี่ยด้วยความที่เขาเป็นรุ่นท็อปนะคะ เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ โฟร์ wheel ตัวที่แพงสุดแล้วนะ ก็คือเขาเนี่ยออปชั่นมาแบบล้นๆเลยนะ ด้านหลังก็จะมีชุดแต่งเห็นไหมคะ ตัวคิ้วสีดำอันนี้ก็จะเป็นชุดแต่งเพิ่มนะคะ Mu-X Sport สีดำมาพร้อมด้วยสปอยเลอร์หลังแล้วไฟเบรกดวงที่สาม ถัดลงมาด้านล่างก็จะเป็นชิ้นสเกิร์ตด้านล่างนี้เลยนะคะ มีปลายท่อหลอกมาให้ สี่ จุดเลย หล่อสุดๆค่ะคันนี้ แล้วก็มีเซ็นเซอร์มาให้รอบคันเลยนะคะ เป็นรุ่นท็อปสุด กุญแจอยู่ในระยะสามารถกดเปิดประตูรถได้เหมือนกันนะ แต่ว่าเดี๋ยวอันนี้หญิงจะเปิดฝาท้ายไฟฟ้าให้ดูนะคะ นี่เลยนะคะ อันนี้หญิงจะเปิดจากที่กุญแจนะคะ ซึ่ง เราสามารถเปิดได้หลายจุดเลยนะ ที่คอนโซลหน้ารถที่กุญแจเหมือนที่หญิงเปิด แล้วก็จะมีที่ฝาท้ายเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสวิตช์เวลาเราปิดได้เนาะ เดี๋ยวเราพามาดูภายในกันก่อน คือคันนี้ต้องบอกว่าภายในห้องโดยสารคือกลิ่นหอมแล้วก็กลิ่นใหม่มากๆนะคะ ตัวนี้จะเป็นพวกเครื่องมือแม่แรงนะคะ ก็คือที่ป้ายแดงให้มาเนี่ยอยู่ครบหมดนะคะ ภายในคือกริบมากไม่มีริ้วรอยใด ๆ เลย สภาพเบาะของเราเนี่ยก็กริบเช่นกันนะ สภาพป้ายแดงเลยนี่ตัวเบาะคือเป็นสีน้ำตาลคูแม็กนั่นเอง คันนี้นะคะรับประกันว่าไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำคันนี้เป็นรถติดสีเดิมตอนป้ายแดงเลยนะ คือรถยนต์คันนี้ยังไม่ได้มีการทำสีใด ๆนะคะ เป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ ที่สำคัญคันนี้รับประกันในส่วนของเลขไมล์แท้ให้ด้วยนะคะ คันนี้เป็นตัวโฉมปัจจุบันลูกค้าเครดิตดีสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เหมือนเดิมเลย อันนี้เป็นสภาพของตัวเบาะเรานะ คือใหม่กริบมากๆ คุณลูกค้า ใครอยู่ใกล้กับร้าน สิบเก้า โพธิ์สีทองก็แวะมาดูรถจริงได้เลย พร้อมทดลองขับนะคะ แล้วก็ทางร้านเราก็แถมในส่วนของตัวนี้เพิ่มนะคะ เป็นถาดสีแดงนี่เข้ากันสุดๆเลย ด้านหลังมีที่ชาร์จแบตแยกให้แล้วด้วยนะคะ นี่มีที่ชาร์จแบตหลายจุดมากๆ ถ้าใครมาไม่ถูกนะคะ ก็สามารถ search Google Map เป็นชื่อร้าน สิบเก้า โพธิ์สีทองได้เลยนะ ร้านหญิงเนี่ยตั้งอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกใกล้กับสมาคมชาวปักษ์ใต้แล้วก็ห้างคาซิโอ ห่างจาก สอง จุดนี้โดยประมาณสัก สี่ร้อย เมตรนะคะ แล้วก็ห่างจากเดอะมอลล์บางแคประมาณ ห้า กิโลเมตร แล้วก็ห่างจากสายใต้ใหม่โดยประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรนั่นเอง นี่ เดี๋ยวเรามาชมภายในห้องโดยสารกัน คันนี้ให้เป็นเบาะไฟฟ้าแล้วนะคะ สภาพเบาะอันนี้ก็คือเป็นเบาะคนขับนะคะ อยู่ในสภาพกริบมาก แล้วก็คันนี้จริงๆเนี่ยด้วยความที่เขาเป็นรุ่นท็อปเนี่ยแอร์แบ็กเขามาหลายจุดมากเห็นไหมคะ ตรงด้านข้างม่านด้านข้างก็มา คือมาให้ครบออปชั่นมาครบมากนะ ไม่ว่าจะเป็นระบบความปลอดภัยใดๆนะคะ ฝาท้ายไฟฟ้า สมรรถนะการขับขี่ entertainment ใดๆ คือมาให้ครบทุกอย่างเลย วันนี้เรามาถ่ายคลิปกันแบบสดๆร้อนๆเลยนะ พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัย multifunction แล้วนะ นี่เป็นเครื่องเสียงนะคะ ส่วนทางด้านขวาก็จะเป็นในเรื่องของตัว cruise control แล้วก็มีแบบพวกกันออกนอกเลนอะไรพวกนี้ด้วย อ่า คันนี้เดี๋ยวให้ดูเลขไมล์ก่อน คันนี้รถใช้ไปเพียงแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ นี่มีประวัติเช็คศูนย์ด้วยนะ ก็คือเดี๋ยวหญิงให้ดูในส่วนของตัวเอกสาร ก่อนที่เราจะไปดูเอกสารให้ดูในส่วนของป้ายห้อยคอก่อนนะคะ นี่ก็คือเข้าศูนย์ของ Isuzu นะคะ เข้าศูนย์ Isuzu เลย นี่ มีมาให้ครบหมดนะคะ มีมาให้ครบหมดเลย นี่นะคะมีสองรอบก็คือลูกค้าเขาเข้าไปแล้วแหละ แล้วก็เดี๋ยวหญิงให้ดู book service ก่อน book service ก็คือคันนี้ใครได้ไปก็คือได้รถสภาพกริบๆป้ายแดงไปเลยนะคะ เอกสารที่มาจากของป้ายแดงเนี่ยก็คือยังอยู่ให้ครบหมดเลยนะ เอกสารที่มาจากของป้ายแดงไม่ว่าจะเป็นคู่มือการใช้รถใดๆ คือมาให้ครบหมด แต่ว่าเดี๋ยวหญิงจะให้ดูคู่มือ book service ก่อนอันนี้นะคะ ลูกค้าก็คือเช็คระยะไปหนึ่งรอบ คือระยะทางไม่ถึงที่เขากำหนด แต่ว่าระยะเวลาถึงลูกค้าก็เลยไปเข้ามานะคะ ก็คือเข้ามาเมื่อประมาณ หกพันแปดร้อย กว่าๆนะคะ นี่เลย เป็นรถบ้านมือเดียวที่สำคัญถ้าเกิดว่าลูกค้าซื้อสดนะคะ ถ้าเกิดลูกค้าซื้อสดเนี่ยมีแถมฟรีในส่วนของประกันภัยรถยนต์ชั้นหนึ่งก็คือหมดปีหน้า หมดปีหน้านะคะ ปี หกสิบหก แล้วก็ภาษีของเราก็หมดปี หกสิบหก เช่นกันนะ อันนี้เป็นเอกสารที่มาจากของตัวรถเลยนะ ก็คือมีคู่มือมีใดๆมาให้ครบหมด เราจะเห็นว่าภายในห้องโดยสารเนี่ยคือกริบมาก ไม่มีริ้วรอยใดๆ วันนี้เราจะมาถ่ายให้ดูแบบเป็นคลิปสั้นๆก่อนนะคะ Navigator ก็มาให้ครบหมดเลย แล้วก็อย่างคันนี้อย่างที่หญิงแจ้งว่าเป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ ก็เดี๋ยวนี้ใช้งานง่ายเนาะไม่ต้องเป็นเกียร์รุ่นแบบเกียร์เหมือนสมัยก่อนแล้วก็คือใช้เพียงปลายนิ้วสัมผัสนะคะ ก็อันนี้ใช้เป็นขับสองอยู่ สามารถปรับเป็น โฟร์ High แล้วก็ โฟร์ Low ได้อย่างง่ายๆ การใช้งานง่ายๆนะคะ แล้วก็เป็นเบรกมือไฟฟ้า มีออโต้โฮให้นะคะ มีระบบ ลงเขาระบบกันลื่นไถลคือ ออปชันมาครบมากจริงๆ คุณลูกค้า คือคันนี้หญิงก็ยังเล่นแบบออปชันไม่ครบทุกฟังก์ชันเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็น Navigator หน้าจอใหญ่ขึ้น สวยขึ้น ภายในห้องโดยสารโฉมปัจจุบันเนี่ยดูพรีเมียมมากขึ้นนะคะ มาพร้อมด้วยนี่เลย Engine Start เรียบร้อยเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังในส่วนของราคาพิเศษกันดีกว่านะ เพราะว่าคันนี้ราคาพิเศษจัดโปรโมชั่นให้เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวไปฟังราคาพร้อมหญิงเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณลูกค้าตอนนี้เนี่ยหญิงก็พาไปชมรถยนต์คันนี้ครบทั้งรอบคันหมดแล้วนะคะ แล้วก็ภายนงภายในเนี่ยก็พาชมหมดเลยเนาะเพราะว่ารถยนต์คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆนะคะ เราก็เลยมาอัดคลิป รถเข้าใหม่ให้ดูเบื้องต้นกันก่อนนะคะ ส่วนลูกค้าท่านไหน อยากจะมาดูรถจริงหรือทดลองขับนะคะ ก็แวะมาที่ร้านหญิงได้เลยร้านหญิงเนี่ยตั้งอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกใกล้กับสมาคมชาวปากใต้แล้วก็ห้างพาซิโอนั่นเองห่างจาก สอง จุดนี้นะโดยประมาณ สี่ร้อย เมตรนะคะ แต่ว่าถ้าหากคุณลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกมาก็สามารถดูรายละเอียดของรถยนต์คันนี้จากคลิปนี้ได้เลย หลังจากที่ดูรายละเอียดแล้วเนี่ยก็สามารถทำเรื่องล็อกรถ พอล็อกรถเสร็จเนี่ยเรามีบริการส่งเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่บ้าน หลังจากไฟแนนซ์ผ่านเราก็มีบริการจัดส่งมอบรถให้เช่นเดิมเลยเนาะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ถ้าหากคุณลูกค้าซื้อสดกับทางร้าน สิบเก้า โพธิ์สีทองของเราเนี่ยไม่มีบวกแวตเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ ก็คือเป็นราคาโปรโมชั่นที่ หนึ่งล้าน สี่แสนห้าหมื่นเก้าพันได้เลยนะคะ วันนี้จัดโปรโมชั่นราคาพิเศษที่หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ แล้วก็ราคานี้เนี่ยคุณลูกค้าที่เครดิตดีสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เหมือนเดิมเลย หลังจากที่ฟรีดาวน์แล้วเนี่ย คันนี้ก็จะผ่อนคร่าวๆโดยประมาณ สองหมื่นสี่พัน กับ หนึ่งร้อย กว่าๆนะคะ อันนี้ก็คือคำนวณให้ยาวสุดเป็น แปดสิบสี่ งวดนั่นเอง แต่ว่าถ้าหากคุณลูกค้าท่านไหนอยากจะผ่อนถูกลงกว่านี้ก็สามารถเพิ่มเงินดาวน์ได้เลย ยิ่งเราเพิ่มเงินดาวน์เท่าไหร่เนี่ยเรทผ่อนต่อเดือนของเราก็จะยิ่งลดลงเท่านั้นนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะนึกถึงรถสวยสภาพดีไม่มีย้อมแมวนะคะ ก็ต้องที่นี่เลยนะคะ สิบเก้า โพธิ์ศรีทองรถมือสองนั่นเอง แล้วก็อย่าลืมนะใครที่ชอบดูรถยนต์สวยๆแบบนี้ หรือกำลังหารถยนต์สวยๆแบบนี้ใช้งานนะคะ ก็ต้องอย่าลืมกดไลค์ให้หญิงนะ กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ หญิงจะได้พาชมรถยนต์สวยๆแบบนี้เรื่อยๆเลยเนาะ แล้วก็อย่าลืมนะใครอยู่ใกล้กับที่ร้านก็แวะเข้ามาดูรถจริง พร้อมทดลองขับได้เลยนะคะ วันนี้เนี่ยยังไงหญิงต้องขอตัวไปแล้วนะ เจอกันใหม่คลิปหน้ากับรถสวยๆคันใหม่คันหน้านะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย รถเข้าใหม่มาเยอะมากนะคะ ถ้าท่านไหนอยู่ใกล้ที่ร้านเนี่ยก็แวะมาดูรถจริงพร้อมทดลองขับได้เลยนะ เพราะว่าหลายๆคันเนี่ยหญิงก็ไม่ทันได้ลงรีวิว เพราะว่าลูกค้ามาจองที่หน้าร้าน พอจองเสร็จเนี่ยหญิงก็จะไม่ได้ลงรีวิวแล้วเนาะ แต่ว่าถ้าท่านไหนอยู่ใกล้เนี่ยสะดวกมาดูก็จะได้เลือกก่อนจับจองก่อนเนาะ เพราะว่าตอนนี้หญิงกำลังทยอยลงคลิปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าถ้าใจร้อนก็โทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันก่อนได้นะคะ วันนี้ไปจริงๆแล้วนะ ไปแล้วบ๊ายบาย